สวัสดีครับผมโจโจ้เที่ยวแป๊บเดียวฮะวันนี้ผมอยู่กับอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มึงกายภาพด้วยเหรออายุเท่านี้มึงต้องกายภาพด้วยเหรอ
ฝึกท่าฝึกท่า
เอ้ยโอ้โหท่าอย่างนี้
ดูจากท่าอยู่จากท่า
โอ้โหนี่เลยกวนกะละแม
ใช่กะละแมแม่งอร่อยมากอะไรเนี่ย
<laughs>
เซิร์ฟ
อ๋อเซิร์ฟสเก็ตโอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะว่าตอนนี้เนี่ยกระแสเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยกำลังมาแรงมาก
ถูกต้อง
แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับมีที่เล่นเซิร์ฟที่ใหม่แล้วนั่นก็คือ
จ้าจ้า ครับเครื่องวี
โอ้โห ที่นี่นะครับเป็นที่เล่นเซิร์ฟแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะให้ดูบรรยากาศนิดหน่อย
จ้า ครับ ถูกต้อง อืม
เราจะยังไม่เจาะลึกเพราะว่าเขายังไม่ได้ลงโฆษณากับเรา
อืม ถูกต้อง
แต่ที่แน่ๆที่ลงโฆษณากับเราแล้วเป็นผู้สนับสนุนหลักตอนนี้เนี่ย
ครับ
เปิดให้บริการแล้ว
ที่นี่
ที่นี่ด้วย
เปิดอยู่ที่นี่สำหรับชาวเซิร์ฟที่มาเล่นเซิร์ฟแล้วหิว
เพจเตา
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้เป็นเพจ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เป็นร้านแล้ว
เป็นร้านแล้ว
เป็นร้านแล้วแล้วมีเนื้อด้วย
มีเนื้อ smoke มีเกี่ยวกับทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่
ถูกต้อง
ไก่รมควันหมูรมควันเนื้อรมควันเขามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ไปดูเลยดีกว่าไปถามเจ้าของเขาดีกว่า
โอ้โหเหมือนเดินไกลเลยเฮียประมาณ9 ครึ่ง
<laughs>
ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านเตานะครับนี่คือโลโก้ร้านเตานะฮะก็จะมีเห็นไหมมีหมู มีไก่มีวัว
อ่า อ่า
นะฮะขาด
นกกระจอกเทศ
เสือ น้ำเต้า
ไม่มี มีเหรอ
ปูปลา
มีเหรอ
มีหมายถึงว่ามีสิ่งเหล่านี้
เออ <laughs> มีเหรอที่ร้านนี้ไม่มี
ดูเจ้าของเขาจริงๆไม่ได้วุ่นวายเลยนะพอรู้ว่ากล้องจับปุ๊บเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของนี่เด็กเขาจ้างมาน้องเจ้าของร้านอยู่ไหมฮะ
จริงเหรอ นี่คือพี่เต้เจ้าของร้านนะครับกำลังจะเตรียมข้าวไว้
ครับ ครับ
นะครับก็พามาดูบรรยากาศร้านก่อนนะฮะ
จ้ะ
มาดูเมนูก่อน นี่ไง smoke bird ไฟ อะไรวะ
สมองเบิร์ด
ก็เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงอ่านเอาเนี่ย smoke bird ไหนบอกมีไก่พ่อไอ้เหี้ย นี่นก
จริงเหรอเป็นนกจริงเหรอ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่จะดูดิอ่ะเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนี่คือ Spanish garlic ซิน่า
ไม่รอถามพี่เต้ดีกว่า ไม่รอด
picanha สเต็ก
ไม่รอด
ต้นอะไรอ่านต้น
โทคัตสึ
ธงเฮียอะไร TON อ่านว่าต้
ต้น
นแคท สู
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ต้นแคทสู
ไอ้เหี้ยแดกคนเดียว ระหว่างที่เรารอพี่เต้หุงข้าวแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้เราได้เขาเรียกว่าได้รับเกียรติ
อ่ะ ครับ คือจริงๆเนี่ยวันนี้ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าระหว่างที่เราถ่ายทำเนี่ย
จ้ะ
แล้วเผอิญเขามาพอดี
อ๋อ
นะครับท่านนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เขาเรียกว่าจะเป็นกูรูก็ไม่เชิงแต่ว่ามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเนื้อของเป็นพิเศษ
จริงป่ะ
ใช่
ที่เขาบอกว่ามีความรู้เป็นอันดับหนึ่งของช้างคานเลยป่ะ
ก็ต้องว่ากันอย่างนั้นนะ อันนี้ก็ไม่การันตีนะแต่ว่าคือเราก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแล้ววันนี้เนี่ยจะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้มีความรู้เรื่องเนื้อไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับปรบมือต้อนรับเกียรติช้างคาน
ครับผม ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมชื่อสมเกียรตินามสกุลตรีรัตนวารีสินครับผมชื่อเล่นชื่อช้างครับ
ครับผมนี่เคยเป็นอดีตถึงเป็นเจ้าของภัตตาคารชื่อดัง
ถูก
นะครับเส้นเชียงใหม่แลนด์ ใครไปใครมายังไงก็ต้องแวะจริง
เฮ้ยแวะไปกินเหรอ
แวะถุยน้ำลายใส่
เฮ้ยวันนี้นะครับพวกเราเนี่ยมากันอยู่กันที่ร้านเตา
ครับ
ใช่
นะครับแล้วก็บอกผู้ชมไปแล้วว่าคุณเกียรติหรือว่าพี่เกียรติเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อ
ลึกมาก
ครับผม
ช่วยแยกสายพันธุ์เนื้อหน่อยดีกว่า
นี่จังหวัดเอาจังหวัดมาเป็นตัวตั้งก่อน
เฮ้ยจังหวัดเหรอ
อ๋อ
เชียงรายนี่จะเนื้อดีมาก
ทำไมอ่ะ
ภูมิประเทศ
อ๋อ
อากาศแดดอะไรอย่างเงี้ย
เหมาะกับการเลี้ยงวัว
ถ้าเป็นทางภาคใต้
ภาคใต้ชุมพร
ถ้าภาคใต้เนี่ยจะไม่เน้นเนื้อแล้ว
อาจจะเน้นอะไรฮะ
เป็นพวกกระท่อม
ใช่4 คูณ 100
อันนี้พูดถึงที่พักอาศัยเหรอหรืออะไร
ใช่ไม่กีฬาไงวิ่ง
อ๋ออ๋
กีฬา4 คูณ 100
4x100
อ
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะไปแข่งวิ่ง 4x100
รายการนี้เคยมีตำรวจมาถามโทรถามเรื่องมึงใช่ไหมกสทชเคยแบบตามอะไรบ้างไหม
ก่อนที่เขาจะเล่น4x100เขาเล่นอะไรเปล่า
อะไรฮะ
ขี่ม้าเครื่องข้ามกีดขวาง
แล้ววัวสายพันธุ์ภาคกลางนี้เป็นไงฮะ
ภาคกลางแยกอีก
แยกกันไปอีกฮะ
กลางกลางมากกลางน้อย
มีกลางวงเวียนใหญ่กลางวงเวียนเล็กอะไรแบบนี้
ตรงนั้นจะอยู่กรุงเทพตรงในกระจุกแต่ถ้ากลางจริงมันจะมีพวกสระบุรีลพบุรีอ่างทองชัยนาท
อ๋
แต่ถ้าอีกกลางนึงจะสุพรรณออกไปทางแบบตะวันตกละ
อ ฮะ ครับผมแต่คุณผู้ชมนะฮะวางใจได้เลยนะครับพวกเราเนี่ยทำรายการกันทุกคนฉีดวัคซีนมาแล้วพี่ฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหมฮะ
ฉีดแล้วครับ
เอาอย่างแขนซ้ายนี่ฉีดอะไรมา
แขนซ้ายจอห์นสันแอนจอห์นสัน
เอาแขนขวาล่ะ
จอห์นนี่อันวา
จริงผมก็ฉีดข้างนี้เลยเนี่ย
ฉีดอะไรวะ
เอาฉีดแล้วก็ดีจะได้สุขภาพแข็งแรง
อ้าว
เขาเตรียมมาไว้ ข้างซ้ายฉีดอะไร
โมเดอร์นา
ข้างขวา
โมเดิร์นด็อกแล้วเธอ
กูไปดู ว่าหุงข้าวเสร็จยังไม่รู้ <laughs> อ่ะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็อยู่กับพี่เต้นะครับสวัสดีพี่เต้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
นี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี่ครับ
อันนี้เป็นนะเปิดนานยังร้านเตา
เปิดตั้งแต่บ่าย 3ครับ
ก็ไม่นานนะตอนนี้ประมาณเกือบ
ก็ไม่นาน
4
แล้ว
ชั่วโมง
โมง
ปิดเมื่อไหร่ครับ
เฮ้ย
<laughs> จริงๆวันนี้เป็นวันแรก ทั้งของลานสเก็ตที่นี่ แล้วก็ของร้านด้วย
วันแรกแบบเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการ
โอเคครับ
ครับผม
อันนี้ตะเกียบผมกับปาล์มพูดถูกไหมที่นี่คือขับเคฟวิ่ง
ครับวิ่งครับวิ่ง
คราฟวิ่งออกเสียงว่าขับคราฟ
ครับวิ่ง
ครับวิ่ง
วิ่งเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดตอนนี้นะตอนนี้เปิดบ่าย 3จนถึง 2 ทุ่มในอนาคตก็เหมือนเดิม
ฮะ
ครับ
ต้องรอดูสถานการณ์ไง
ครับ
ใช่ใช่
นะฮะเอาเวลาณวันนี้ที่มาถ่ายก่อน
ใช่
ครับ
นะครับถ้าเกิดผู้ชมเป็นคนที่เคยติดตามรายการเราเนี่ยจะเคยเห็นหน้าค่าตาพี่เต้แล้วนะฮะพี่เต้เนี่ยก็จะเป็นกูรูเกี่ยวกับการ smoke ว่ากันเลยดีกว่าตะกี้เนี่ยแอบดูเมนูแล้วพาไปดูหน่อยไป
ครับ ครับ
มาดูกันฮะ
ครับ
มาที่นี่กฎกติกามารยาทมีอะไรยังไงบ้าง
ไม่มีเลยครับ สบายสบาย
ใส่แมส
สบายๆใส่แมส
ครับผมใส่
ตรวจอุณหภูมิ
ตามกฎทั่วไปอยู่แล้ว
แมสเนี่ย ทั่วไปอยู่แล้วตามมาตรการโควิดครับ
นะฮะ มาถึงเล่นสเก็ตเสร็จปั๊บเนี่ยก็มาทานที่นี่ได้
ครับ ใช่
เมนูที่แบบว่าแนะนำเลย
เมนูแนะนำเลยนี่จะเป็นเนื้อครับ เนื้อตอนนี้เรามีเป็นพีคันย่าเดี๋ยวผมหยิบให้ดู มีลูกค้าโอ้โหแม่งตกใจหมดเลย นึกอะไรวะเนี่ย
นี่คือเนื้อพี่คัญญาที่ตอนนี้กำลังฮิตๆเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นส่วนไหนของเนื้อวัวครับนะ
ไอตัวส่วนสะโพกครับส่วนสะโพก
อันนี้สามารถเอาไปทำอะไรสเต็ก
ทำสเต็กครับ
ทำสเต็กได้
ใช่
สเต็กโดยใช้เตา
ใช่
พิเศษ
ใช่
นี่อันนู้นอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาอย่างนี้ชิ้นหนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็มีอะไรอีก
ครับ วันนี้มีไก่ลมควันครับมีไก่ลมควันแล้วก็เบคอน
นี่
ต้นแคสูมีไหม
ต้นแค
ไม่ใช่
สูเหรอ ผมคัดเถอะ โถ่เว้ย เป็นหนูเป็นหมู
เป็นหมูหรือเนื้อ เป็นหมูใช่ไหม
เป็นหมูครับ
เอานี่อีกที่หนึ่ง
อันนี้อีกที่หนึ่งนะ
ครับ
ต้นคัตสูไอ้นี่อะไรเนี่ยตะกี้เนี่ยผมกับปาล์มอ่าน smoke bird อะไรเนี่ย
ผม สับสนน่ะผมนึกว่าไก่ตกลงมันเป็นไก่หรือหมู
ไก่ไงเป็นไก่ครับ
แล้วทำไมหลอกลวงผู้บริโภคเนี่ยทำไมเขียน smoke bird
ตั้งให้ถามไง ตั้งให้ถาม
ให้คนถามอ่ะ
ให้กูเลยถาม
เคยมีประสบการณ์ไป กินร้านอาหารที่หนึ่งที่ฮ่องกง
อ่าฮะ
เขาตั้งชื่อไก่พวกนี้เขาเรียกว่า bird เฮ้ยดูแล้วเฮ้ยมันเท่ดีเว้ย
อ่า
ไอ้เราชอบชอบชอบ
อ๋อ
ก็คือมันเป็นสัตว์ปีกเหมือนกันแต่จริงๆไม่ใช่นกมันคือไก่นั่นแหละ
อ่าฮะ เป็นไก่แต่ว่าตั้งชื่อมันคือไก่มันได้ชื่อ
เป็นไก่
bird
ชื่อ bird ใช่ครับ
ก็เป็น smoke bird
smoke bird ไป
เอา smoke bird อีกที่หนึ่ง
ครับ
อันนี้คือครบแล้วนะ
ก็
ที่ตอนนี้วางขายอยู่
ใช่ครับแต่จริงๆมีโทมาฮอคแต่ว่าโทมาฮอคถูกจองหมดแล้ว
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวจะเอามาดูไหมเอามาดูไหม
โกรธป่ะ
เอามาดู
เอามาดูเอามาดู
เฮ้ยนี่ไงโอ้โห
เอาตกใจไหมอันนี้ไม่มีคนจอง
อันนี้คือโทมาฮอค
นี่โทมาฮอคครับ
ครับ
นะฮะนี่นะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ 2.2 กิโล 2.02 กิโล
อันนี้แนะนำว่าถ้าเกิดคนดูเนี่ยที่ดูเนี่ยกี่คนเท่าไหร่ถามว่าราคาเท่าไหร่กันเนี่ย
ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับอันนี้ถ้าถูกจองไปแล้วจริงๆจำไม่ได้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่
อ่า
เพราะว่า ช่วงนี้ทำโปรโมชั่นแล้วก็
ฮะ
พอโปรโมทวันแรกปุ๊บหมดเลย
อย่างนี้
เอาจองไว้หมดเลย
ให้พี่เต้แนะนำดีกว่าว่ากี่คนเนี่ยมาถึงแบบเอ้ยพอดีถ้าอย่างผมกับปาล์มสองคนเนี่ยไม่น่าจะหมด ใช่ไหม
ได้อยู่นะพอได้อยู่
หมดผมชอบพี่อ่ะชอบแทะกระดูกแล้วผมเนื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
พอได้อยู่
หลังๆกูไม่ค่อยชอบแท้แล้ว
ชอบทำอะไร
เลีย
เลียกระดูก
ใครให้คิวเขาเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมาโดนกันได้
ก็อย่างล่าสุดก็มี เวลาเขามาเป็นออฟฟิศเขาจะโทรมาจองก่อนว่าเดี๋ยวจะมากินตอนกี่โมงแต่ผมแนะนำว่าโทรมาจองล่วงหน้าสักวันหนึ่ง
อ่าฮะ เพราะมันต้องใช้เวลา
จะได้เตรียมไว้ให้นะครับแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
ก็อย่างล่าสุดเป็นก้อนน่าจะเป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่เคยทำแล้วประมาณเกือบ3 โล
โอ้โห
เกือบ 3 กิโลกินกันประมาณ
ก็น่าจะมี
6-7 คนนี่ก็สนุกสนานครับแล้วก็มีสั่งเนื้อเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ
อ่า ใช้เวลาทำเท่าไหร่ฮะ
แล้วแต่ลูกค้าว่าอยากจะให้ซูวีไหมถ้าไม่ซูวีผมก็กริลให้ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้น
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
กริลอย่างเดียว
ถ้าเกิดใครที่บอกว่าหิวหิวอย่ามาโมโหหิวไม่ได้นะเพราะว่าของพวกนี้มันต้องใช้เวลา
ไม่ได้
ใช่มันใช้เวลา
นิดนึงอันนี้ต้องบอกให้เข้าใจกัน
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเมนูที่เราสั่งไว้ก่อนดีกว่า
ได้ฮะ
ไอ้ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลา
ครับผม
ครับผม
นะครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูครับคุณผู้ชมครับระหว่างนี้ให้ไปดูบรรยากาศรอบๆที่นี่กับขับคาร์ฟวิ่ง นี่อ่ะพาไปดูกันไหมไปลองไปดูกัน
I'm young, I rock about to lift up. 3, 2, 1. I got big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Riding around the city with a stick all black. Don't try with We ain't with all that. Yeah, big dog status, I'm a
เอาละฮะ ตอนนี้นะฮะ เมนูแรกที่เราสั่งไปก็ได้แล้ว
นี่คือสเต็กเนื้อพีคันย่า
อันนี้เนี่ยความสุกแบบมีเดียมนะ
ใช่ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตบอกก่อนนี่คือเนื้อวัวสายพันธุ์สเปน
มีเดียม
อ่าฮะ
ที่ถูกเอาไปเลี้ยงที่ออสเตรเลีย
อ่า
เอาไปขุนที่ออสเตรเลีย
โอ้ยเฮียไปหลายที่ด้วย
ใช่ใช่ใช่นี่ฮะ
ส่วนไหนส่วนไหนส่วนไหนของวัว
ครับ น่าจะเป็นส่วนภาคเหนือ
ใช่เป็นภาคเหนือของวัวอะไรของมึงเนี่ย
เป็นเนื้อที่มีคุณภาพ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเตาที่ผมบอกตั้งแต่แรกเนี่ย
อุ่นกำลังดีทานได้
มันเป็นเตาที่ เขาเรียกว่าในเชียงใหม่เนี่ยหาได้ยากมาก
อืม
เป็นเตาความร้อนสูงราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะซึ่งเตาตัวนี้ความพิเศษของมันคือสามารถกริลสเต็กได้แบบที่ข้างนอกเนี่ยเกรียมแต่ข้างในยังมีความนิ่มความนุ่มความชุ่มชื้นความจุยซี่ของเนื้ออยู่
ชุ่มฉ่ำอยู่นะ
ลองพลิกเนื้อให้กล้องดู ถ้าพลิกเนื้อไม่ได้เอาที่เราถนัดพลิกลิ้นตัวเองอะ
อ่า อะไร
ละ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 
โอ้โห
คือเขาไม่ได้อยากดูเราหั่น
อันนี้ส่วนนี้จะเป็นมันผมชอบมาก
อ่า
มัน ส่วนตรงกลางนี่
เอาให้หานะ
นี่ซีเรียสการกินไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ต้องจิ้มจริงๆหวานมันไม่เค็มมากได้กลิ่นเตาถ่าน
เพราะว่า อ่า โอ้โหนี่ของเขาเป็นจริงเป็นจริง
texture มันนะ texture ของมันนี่คือ กินได้
เขาปิ้งเตาแก๊ส ไม่ได้กินเตาถ่านตอนไหนวะ เหี้ย
มันคือการเผา
อ๋อ อ๋อ
มันเผาถ่านอ่ะเหมือนเวลาอบซี่โครงหมูอบหมูแดงอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
เครื่องเคียง กลมกล่อม บอกเลย คือเนื้อมันนัวแล้วมันมีรสชาติเค็มปลายๆ
อ่า นี่มาอีกแล้ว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 
โอ้โห
โอ
นี่
้ คุณผู้ชมฮะไก่เนี่ยเขาเสิร์ฟมาทีนึงครึ่งตัวเลย นะพี่นะ
ครับ
นะอันนี้ก็แบบว่าใครที่แบบเล่นเซิร์ฟเหนื่อยๆหรืออยากจะมาลองสัมผัสแบบไก่ ลมควันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ดีไม่แบ่งครัวอร่อยบ้างเลยอ่ะ อืม อร่อยกลิ่นเนื้อชัดมาก
คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบว่าไอ้ชิ้นเนี้ยไอ้ความไม่กลิ่นเนื้อมันชัดเนี่ยมันชัดแบบไหนมันมีกลิ่นของเนื้อที่
หนีวัว
กึ่งมีความเลือด มีความเลือดวัวอยู่ด้วยเพราะว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนของ พีคันย่ามันเป็นเนื้อ secondary cut ใช่ไหมฮะเป็นเนื้อที่
ใช่
ช่วงนี้กำลังฮิตกันเลยเพราะว่าคุณภาพมันนุ่ม กลิ่นมันชัดแล้วก็มีมันติดด้วยมีมันแทรกด้วย
โอ้โหปีกนี่ฉ่ำๆเลยท่านผู้ชม
นี่ ปีกวัวเนี่ยฉ่ำมากมันเป็นอะไรวะ
เฮ้ยปีกไก่
อ๋อ
ตามไก่ลองไก่
อืม อันเนี้ย ได้กลิ่นฟืนชัดเจน ใช่ไหม
คือความนุ่มความอะไรผมอะโอเคนะ ก็คือใช้ระดับดีเลยอะแต่อีกอันนึงคือไอ้พวกเครื่องเทศที่เขาโรยไปเนี่ย เข้มข้นมาก
พวกสไปซี่
ไม่เค็มไม่เค็มมากเกินไป
นี่เขามีซอสให้หน่อย
โดยปกติทั่วไปครับคุณผู้ชม คือถ้าเราได้กินไก่ทอดหรือไก่ย่างเนี่ยส่วนที่เป็นเนื้อหนาๆอย่างอกเนี่ยเราจะไม่ได้รสชาติ ส่วนใหญ่เนี่ยรสชาติมันจะอยู่บนผิวๆแต่อันเนี้ย มันซึมเข้าไปถึงข้างในไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ รอกินมานานแล้วตัวนี้ Very good
อีกหนึ่งเมนูหลังจากที่ตะกี้เนี่ยเราเคลียร์จานไปแล้ว นะฮะ
ชื่อเมนูว่าอะไรนะฮะ
ต้นคัตสึ ชอบมากเลย
ทงคัตสึทงคัตสึ
ก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับที่นี่ก็มีด้วย
ถูกต้อง
กับร้านเตานะครับอ้าวเดี๋ยวลองชิมกันดูเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไอตัว น้ำราดหรือว่าซอสเนี่ยนะฮะ
เด็ดมาก
เขาทำเองด้วย
มีความญี่ปุ่นสุดๆทำไมอ่ะ
ใช้น้ำผึ้งเดือน 5ไม่ได้คิดไว้ตรงนี้
เพราะว่าเดือน6ฝนตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หากันมา
เอ็กมาเป็นตัวประจำไม่เก่งเลย
<laughs> ผมขอพูดถึงหมูที่เขาเลือกมาใช้ก่อน
นะฮะ
เป็นเนื้อหมู ส่วนที่เขาเรียกว่าสันนอกมันจะมีมันติดด้วยนะฮะ
แล้วจะ
มีความชุ่มฉ่ำ ดูความหนา ของชิ้นหมูนะฮะความกรอบของแป้ง
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับราคา
99 บาทเขาเสิร์ฟมาพร้อมเลยสลับซอยกับ มันเล็ก
ของที่นี่สดจริงไม่มีค้างคืน
จริง
น่าสนใจเราจะขอดูข้าว
หมูเนี่ย เต็มคำ ความกรอบของแป้งรวมถึงน้ำจิ้มที่บอกว่าสูตรพิเศษอร่อยจริง99 บาท
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับกับร้านเตา
ครับ
นะครับใครที่มาเชียงใหม่อยากจะทานเนื้อสโมกดีๆนะครับสเต็ก
หรืออยากจะทานอาหารในบรรยากาศที่เล่นเซิร์ฟไปด้วยนั่งชิลไปด้วยอาหารดีๆที่นี่ร้านเตาอยู่ที่คลับคราฟวิ่งนะครับที่อยู่เนี่ยเดี๋ยวลองไป search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้นะครับว่าเพจเขา สะกดว่ายังไง
ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับร้านเตานะครับขอบคุณกับวูดสต็อกคาเฟ่นะฮะที่ขาดไม่ได้นะครับเสื้อ
ครับผม ประตูผี
นะฮะคอลเลคชันใหม่มาแล้วนะครับติดตามได้ในหน้าแฟนเพจประตูผีนะครับขอบคุณด้วยกับร้านสเต็กขาด700นะฮะใครอยากเตะบอลเจ๋งๆมันๆสนามหญ้าเทียมตอนนี้ปูหญ้าใหม่แล้ว
ครับผม เห็นทำใหม่แล้ว
ครับบอร์ดอารีนานะครับทั้งหมดนี้คือผู้สนับสนุนของเรานะครับก็ต้องขอบคุณกับพี่เกียรติด้วยวันนี้
สวัสดีครับ
ที่มา enjoy กับเรานะครับเป็นไงรู้สึกไงบ้างกับรายการของเรา
ผมตามมานะถึงคนดูจะไม่ได้มากเปรี้ยงป้างเท่ากับพวกแบบดาราเซเลบเขาทำกันนะเชื่อเหอะเดี๋ยวก็ ต้องมีคนแบบที่ได้ดูแล้วอ่ะชวนกันมาเรื่อยๆเพราะว่าคุณภาพการตัดต่อทีมงานเพราะฉะนั้นนี่คือเด็กยุคใหม่ที่
จบไปเลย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 ตรงนี้จบไปเลยสวัสดีครับ
พูดจาปั้มเพื่ออะไรไม่รู้
เที่ยวแป๊บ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 